ตอนที่ 2 นำนางไปขายเธอยืนมองเฟิงชิงเกอาที่นอนบิดกายอยู่กับพื้น สภาพอันทรมานและไร้หนทางหนี รอยยิ้มเย้ยหยันปรากฏบนใบหน้าของซูรั่ว พร้อมความพึงพอใจในสายตาของเธอ แต่เรื่องนี้ยังไม่จบแค่นั้นจริงๆ ข้าควรจะฆ่าเจ้าเสียตอนนี้ เพื่อจะได้ตัดรากถอนโคนทุกปัญหาในอนาคต และลบหลักฐานทุกอย่างจนไม่มีใครหาเจอร่างของเจ้าได้อีกเลย แต่ฮ่าฮ่าฮ่าเสียงหัวเราะที่แสนชั่วร้ายดังขึ้นทำเอาร่างของเฟิงชิงเกอาสั่นสะท้าน เธอเงยหน้ามองซูรั่วที่ย่อตัวลงเข้ามาใกล้ พร้อมแววตาที่เต็มไปด้วยความอาฆาตเจ้ารู้ไหมว่าทำไมข้าสั่งให้พวกเขาเพียงแค่ทำลายใบหน้าของเจ้าที่งดงามจับตา แต่ไม่แตะต้องผิวขาวผ่องเนียนละมุนบนร่างของเจ้าเลย ซูรั่วโน้มตัวลงจนสายตาสองคู่จ้องกันตรง ก่อนพูดต่อด้วยน้ำเสียงเย็นชาและเสียดแทง เพราะข้าจะขายเจ้าไปยังที่ที่ต่ำทรามที่สุด สถานที่ที่ผู้หญิงอย่างเจ้าจะกลายเป็นเพียงเครื่องบำเรอความสุขของพวกผู้ชาย แม้ใบหน้าของเจ้าจะเละเทะน่าขยะแขยง แต่ผิวขาวเนียนละเอียดแบบนี้ คงยังพอขายได้ราคาดีอยู่ เจ้าว่าไหมเฟิงชิงเกอาจ้องเธอด้วยสายตาเกลียดชัง แต่ซูรั่วกลับหัวเราะเยาะ และกล่าวต่อด้วยความสะใจ